H1 นะครับมาด้วยอาการเปิด จากมือเปิดได้นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นของติดรถนะฮะเปิดมือเปิดเปิดได้ฮะ ประตูเรียบร้อยนะฮะถอยได้นะครับ แต่พอปิดจากมือเปิด นี่ฮะปิดไม่ได้นะทั้งนอกข้างในนะฮะจะต้องปิดผ่านสวิตช์ที่เป็นไฟฟ้าอย่างเดียวเลยไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าครับ ช่างกดแล้วนะครับมาดูฮะประตูสไลด์มาแล้วฮะ เนี่ยฮะแบบนี้อาการเสียโดยทั่วไปนะครับก็จะเกิดจาก มอเตอร์นะฮะตัวนี้2ตัวนี้นะฮะเราก็มา test ดูนะฮะ สิ่งที่เรา test ก็คือแกะนี่ฮะ แกะกิ๊บออกเลยนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ manual นะเห็นไหมฮะ อันนี้พลิกได้นะฮะทั้งสองฝั่ง นะครับ แต่ตัวนี้ฮะแข็งนะครับไม่สามารถไปได้แข็งหมายความว่าไงครับหมายความว่า ตัวมอเตอร์ตัวนี้เสียนะครับวิธีการทำก็คือเปลี่ยนแบบนี้หรือจะทำมอเตอร์ใหม่ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับหลังจากนั้นก็มาดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ตอบหลังที่เราเปลี่ยนนะครับ ตัวควบคุมนะตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุม ปิดนะครับตัวนี้อันนี้ควบคุมเปิดนะครับ แยกกันนะครับ2ตัวเปิดฮะ เปิดโอเคนะครับ ที่มาคือสั่งปิดไม่ได้นะทั้งนอกและใน อันนี้สั่งจากด้านในครับ ปิดด้านในได้นะครับ เรียบร้อย รบกวนสั่งเปิดนอกหน่อยครับ เดี๋ยวให้ช่างเปิดนอก โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างไป เอาใบรับประกันมาฮะไปเปิดที่สวิตช์ไฟฟ้าด้านหน้าให้หน่อยฮะ ทั้งปิดและเปิดเลยฮะทั้งสองอย่าง เดี๋ยวรอดูนะครับ ช่างเปิดจากสวิตช์ไฟฟ้าด้านหน้านะ โอเคครับ นี่ฮะ สวิตช์ควบคุมนะครับตำแหน่ง นะครับหน้าขวา อันนี้สั่งปิดแล้วเรียบร้อยฮะต่อมาสั่งเปิดครับ เรียบร้อยนะครับใช้งานได้เดี๋ยวสั่งปิดอีกทีนึงครับ ปิดฮะ โอเคนะครับจบงานนะครับสำหรับใครที่ใช้ประตู ดูดหรือประตูสไลด์ไฟฟ้าใน Hyundai H1 นะครับต้องการให้เราแก้ไขแวะมาได้ครับ